ค่ะวันนี้นะคะ จะมาแนะนำการต้มโจ๊กนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ อาจจะไม่ได้คือไม่ได้ใช้แก๊สนะคะ ใช้ถ่านใช้ถ่านต้ม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาติดไฟก่อนนะคะตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้ว เดี๋ยวหลังจากไฟติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปซาวข้าวโจ๊กกันนะคะ โอเค ไฟติดแล้วนะคะ จะดูอาจจะดูเลอะเทอะไปนิดนึง แต่ว่ารับประกันได้ค่ะว่าของเราสะอาดนะคะ ไม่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 สกปรก แล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านจริงๆนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะใช้เตาแก๊สต้มนะคะ แต่ว่าของเราเตาถ่านล้วนๆค่ะ เห็นไหมคะ เห็นทาเห็นเตาไหมคะ ใช้มานานแล้วเตาอันนี้นะคะไฟไฟติดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาซาวโจ๊กกัน อันนี้คือข้าวโจ๊กนะคะ ข้าวเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิบิ่นอย่างนี้นะคะ เราต้องนำมาแช่ก่อนเพื่อให้ข้าวอืดนิดนึงนะคะ เวลาต้มมันจะได้ง่าย แล้วเราก็มาซาวซาวข้าวโจ๊กคือล้างข้าวอะค่ะ ล้างซาวข้าวโจ๊กเนี่ยเราต้องซาวหลายๆน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อความสะอาดนะคะ สองก็คือ เวลาต้มโจ๊กเนี่ย เวลาลูกค้าทานเนี่ยโจ๊กมันจะไม่คืนตัวเวลาไว้นานๆ ปกติลูกค้าซื้อไปอ่ะก็จะไม่ทานเลยไงคะ ก็จะโจ๊กมันก็จะไม่คืนตัว ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะ ส่วนใหญ่โจ๊กจะคืนตัว คือคืนตัวคือโจ๊กจะเป็นน้ำอะค่ะ แต่อันนี้คือโจ๊กก็ยังเหนียวปกติ อันนี้รับประกันได้ แต่แนะนำให้ซาวหลายๆน้ำ ให้ล้างหลายๆน้ำเพื่อความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะซาวหลายๆน้ำแล้วนะคะ ขอซาวข้าวโจ๊กสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้หม้อขนาดไหนต้มนะคะสักครู่ตอนนี้โจ๊กที่เราซาวได้อยู่ในหม้อแล้วนะคะ เมื่อกี้ซาวไปประมาณสี่รอบ แล้วก็เอามาใส่หม้อ หม้อใหญ่เลย แล้วตอนนี้ก็อยู่บนเตาเรียบร้อยแล้ว สังเกตไหมคะว่าข้าวโจ๊กเนี่ยประมาณสามโล แต่เราใส่น้ำ เราต้องใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เวลาข้าวอืดเนี่ย เดี๋ยวข้าวจะอืดขึ้น อืดขึ้น อืดขึ้น เราไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้อืดขึ้น ผุดขึ้น ผุดขึ้น ส่วนไฟเนี่ยอย่าให้แรง ไฟก็จะประมาณนี้ เพราะว่าถ้าแรงอ่ะ ก้นหม้อจะไหม้ แล้วก็จะทำให้ข้าวโจ๊กเหม็นไหม้นะคะ แล้วก็พอเหม็นไหม้เราก็จะทานไม่ได้นะคะ เพราะกลิ่นไหม้ กลิ่นไหม้จะแรงมากเลย นะคะ อันนี้คือ น้ำซุป เดี๋ยวพอเวลาข้าวอืดเนี่ย เราก็จะใส่น้ำซุปอันเนี้ยลงไปโดยที่จะใช้กระชอนกรองก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่ง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูกันว่าเวลาข้าวเวลาอืดเนี่ยเป็นแบบมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรา ปิดฝาก่อน ปิดฝาเพื่อให้ความร้อน ร้อนเร็วขึ้น เทคนิคนะคะ ต้มเตาถ่านเนี่ย อย่าให้ไฟแรง อาจจะทำให้สุกเร็วจริง แต่ว่าประสิทธิภาพและคุณภาพ มันจะด้อยมากนะคะ ต้องประมาณนี้ ต้องไฟอ่อนๆ ต้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้คือ โจ๊กนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเวลาโจ๊ก อืดขึ้นเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วเราจะ แล้วต่อไปเราจะทำยังไงต่อกันต่อนะคะ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปประมาณ ชั่วโมงนึงได้ละ ตอนนี้ข้าวอ่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตไหมคะว่า ข้าวตอนนี้เริ่มอืดแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะ บริเวณตรงจะเต็มไปหมดเลย ข้าวจะอืดขึ้นเต็มเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ จะนำน้ำซุปอะ ใส่ แล้วเราก็จะเคี่ยว สักพักหนึ่ง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ หลังจากนั้นก็จะ ก็จะใช้ได้ แล้วเราก็ จะไปขายกันช่วงเย็น อันนี้ ทำไว้ขายช่วงเย็นนะคะ ก็จะประมาณ ไปขายน่าจะประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าต้อง คนหมู คนหมูเด้งอะไรเงี้ย เตรียมผัก ต่างๆ เครื่องเคียงนะคะ เห็นไหมคะว่าข้าวผุดขึ้นผุดขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้คือไฟอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าไฟแรงมันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ไฟแรงก็อีกอีกแนวหนึ่ง เพราะฉะนั้นไฟแรงไม่ได้ ต้มโจ๊ก ต้องไฟ อ่อนๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบนึง อีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นโจ๊กที่สมบูรณ์แบบแล้ว เดี๋ยวรอชม อีกสักครู่ค่ะนะคะ ตอนนี้ เวลาสิบนาทีผ่านไปเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่า จากเมื่อกี้เนี่ยโจ๊กจะ ขึ้นมาแค่ไหน อ่า เห็นไหมคะ โจ๊กขึ้นมาเยอะแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย โจ๊กจะขึ้นมาเยอะกว่านี้นะคะ จะเห็นไหมคะว่า ข้าวจะเริ่มแตกแล้ว แต่เป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ยังแตกไม่เต็มที่ เดี๋ยวต้อง จะต้องรอให้มันให้ข้าวแตกกว่านี้นะคะ นี่เราก็รออย่างเดียว ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าจะเป็นโจ๊กได้อะ ไม่ใช่เรื่องโจ๊กโจ๊กนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าการทำโจ๊ก ต้มน้ำไว้เดี๋ยวก็เป็นโจ๊กไม่ใช่นะคะ ใครไม่ทำนี่จะไม่รู้หรอกว่า ยากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เริ่มละ เริ่มจะ เริ่มจะ โอเคละ อีกสักครู่ค่ะนะคะ ปิดไว้ก่อน จะเป็นโจ๊กละ คนเลยปะ
ไม่ต้องคนแล้ว
ไม่ต้องคนแล้วค่ะ
เอาหมูเด้งเก้ามาใส่ด้วยป่ะเนี่ย
อืมใส่แล้ว เป็นโจ๊กแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ โจ๊กที่เราทำกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เริ่มจะเป็นแล้ว ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ดี ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อีกสักครู่เรามาดูว่า จะ ก็ พร้อมที่จะขายแล้วนะคะ อันนี้คือที่เราทำมาก็จะประมาณนี้นะคะ คือเนี่ยพร้อมที่จะขายแล้ว ส่วนเครื่องเคียงก็จะมีหมู เด้งหมูสับ มีไข่ อ่า นะคะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะขายแล้วนะคะ ก็เป็นข้อมูลและเทคนิควิธีการทำโจ๊กนะคะ ใครสนใจก็ยินดี